สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้กบมารดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศจะร้อนมากๆค่ะ ดูสามียังไม่เก็บไอ้นี่เลย บันไดเมื่อวานนี้เอามาเก็บเอ่อดอก ดอกอ่าดอกดอกแคฝรั่งค่ะ เอาไปให้กบทอดให้ลูกสาวกินนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขายังไม่เคยกินดอกอาคาเซียเลยค่ะ ยังบานเต็มอยู่เลยค่ะทุกคนเสียงผึ้งดังหึ่งๆเลย หอมค่ะหอม เดี๋ยวเราไปเอาสายยางรดน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวกบจะทำระบบน้ำต่อค่ะ รู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยไหล กบก็เลยดึงสายมันออก ทำระบบน้ำหยดเอง ตอนนี้สีเหลือง ปีนี้กบยังไม่ได้กินเอ่อผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ทุกคนเนี่ยแต่รดน้ำไว้ซะเลยอ้าวแจ็คโอ้ยขอโทษไม่รู้ว่าแจ็คนอนตรงนั้น นี่นะคะ ปีที่แล้วทำความสะอาดดีมาก จนเขาไม่ได้เกิด เนี่ยค่ะ เขาไม่มีเมล็ดเกิดปีนี้ เดี๋ยวต้องรดน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงเขาน่าจะสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาเก็บผักผักเสี้ยนฝรั่งไปกิน ต้นนี้เป็นกุหลาบชมพูค่ะ เป็นต้นแรกที่กบปลูกลงดินเลยนะคะ เข้าสู่ปีที่สองแล้ว เขายาวมากๆ ประมาณสองเมตรนะคะ กบก็เลยตัด ให้เขาเหลือแต่ตอปีนี้ ดอกบานๆเนี่ยกบจะไม่ฉีดน้ำใส่ แต่กบจะไปฉีดน้ำแรงๆเลยคือดอกที่ตูมค่ะ ทุกคนเนี่ย ที่เขาตูมๆเนี่ย เพราะว่าฉีดเพื่อที่จะให้พวกเพลี้ยนะคะ มันตกหล่นออกมา ทั้งมือทั้งหน้าทั้งตัวตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วค่ะทำงานอยู่ในสวน แดดก็ไม่ได้ว่าแรงมากเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าทำอยู่แค่อาทิตย์เดียว สีคล้ำลงเลย สามีทักเลยเมื่อวานว่าสีเธอสวยมาก <laughs> พูดง่ายๆก็คือดำขึ้นนะคะ ทุกคน สีเธอสวยมาก ฉันชอบสีเธอ <laughs> เออก็ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน ทำให้เรากลายเป็นคนมั่นใจไปเลยนะ มั่นใจที่แบบว่า เออ ถึงฉันดำก็ยังมีคนรักฉันอยู่ <laughs> เอ่อ ถึงเราจะไม่มีความมั่นใจเลย ตอนอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย เวลาที่ผิวดำเนี่ย โอ๊ย ทุกข์ใจ ใส่อะไรก็ไม่สวย คิดไปเองค่ะ แต่พอมาได้สามีฝรั่งเนี่ย โอ๊ย เธอผิวดำเนี่ย เธอสีเปลี่ยนไปเนี่ย ฉันชอบจังอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เออ ดำก็ช่างมัน เนี่ยก็ยังดีว่าสามีที่อยู่กับเราเนี่ย มาบอกว่าชอบเนี่ย ก็ ก็ ก็โอเคนะคะทุกคน เออ คนที่อยู่กับเราทุกวันบอกว่าชอบเนี่ยก็โอเคนะ ทำให้เรามีความมั่นใจ ฝรั่งก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคนชอบรักเกลียดอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกออกมาตรงๆก็ดีค่ะ ไม่ต้องมาเก็บหรือว่า อะไรไว้ในใจ ชอบก็พูดไม่ชอบก็พูด มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ มารดหน้าบ้าน ดอกกุหลาบต้นนี้มันจะโน้มลงมามากแล้วค่ะทุกคนหนักดอกค่ะ เพราะดอกแต่ละดอกนี้ใหญ่มาก หน้าบ้านจะมีพวกต้นไม้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่า เอามาเฉพาะต้นไม้ที่รับแสงแดดในตอนเช้าแค่นั้นค่ะ พอสายๆบ่ายๆจนถึงเย็นก็ไม่มีแสงแดดแล้ว สามีไปทำงานค่ะ ไปทำงาน เอาป้ายไปติดค่ะ
But Sami forgot.
<laughs> คุณสามีลืมกุญแจ
I go back.
ลืมกุญแจ แถมล็อกประตูหน้าบ้าน ต้องเดินอ้อมกลับไปข้างหลัง อ่ะ ไป <laughs> กบเอาต้นเดซี่สีม่วงมาไว้หน้าบ้านค่ะ บ้านดีจริงๆเลย เอามาไว้คู่กับพิทูเนียสีแดง พิทูเนียเนี่ยต้องพยายามรดน้ำไม่ให้เจอดอก ไม่งั้นดอกช้ำหมด แต่กิ่งก้านดีมากๆเลยสีแดงเนี่ย สามีเขาชอบกบก็เลยเอามาตั้งไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวเขาจะเยอะกว่านี้ค่ะ สูงกว่านี้ เอาไว้ต้อนรับแขกค่ะ หน้าบ้านไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ย จะไม่ค่อยได้รับแสงแดด ก็เลยเอาพวกซีเดียมนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะตัวเนี้ย กำลังลามลงไปข้างล่างค่ะ ปีหนึ่งลามได้แค่นี้เอง เพราะว่าเขามี ต้นไฮเดรนเยียปกคลุม ตอนไฮเดรนเยียออกบานขึ้นมานะคะ ทุกคน เขาจะคลุมหมดเลย บานแล้วนะคะ ต้นนี้ถ้าใครเห็นตั้งแต่วันที่กบลง เอ่อในกระถาง แล้วก็วันที่คลิปที่สองก็จะมีอีกวันหนึ่งที่เขากำลังตูมๆ วันนี้ก็ ออกดอกแล้วค่ะ ซีเดียมค่ะ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย แต่พุ่มเขาก็สวยดีค่ะ เติมน้ำในกระถางให้นกค่ะ เสร็จแล้วค่ะรดน้ำดอกไม้ต่อไปเป็นรดน้ำในสวนผักแล้วก็ใกล้บ่อน้ำพุของเราเอ้ยไม่ใช่บ่อน้ำตกของเราค่ะ เสียงเพื่อนบ้านอ่า เสียงเพื่อนบ้านแล้วก็เขาก็ทำสวนกันด้วยนะคะ เสียงคุยกันอยู่ในสวน แล้วก็บางบ้านก็ร้องเพลงค่ะ ไปดูค่ะว่าผักเราโตขนาดไหนแล้ว ก่อนอื่นเลยก็ขอโชว์ผักแรดิชค่ะว่าผักแรดิชมาลงกระถางแล้ว ขอให้แข็งแรงนะ แล้วก็ต่อด้วยสตรอเบอรี่ของเรา มาดูผักกวางตุ้งกบค่ะทุกคน โตแล้ว แต่ละคลิปแต่ละคลิปโตขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ กบใส่น้ำเยอะมาก ดีใจจังเลย ไม่มีตัวอะไรมากัดกินด้วย ไม่ใช่สิ ไม่ไม่มีตัวอะไรมามากัดกินทั้งต้นนะ แต่ว่าใบอ่ะ กินค่ะกิน แมลงกินใบ ไม่เป็นไรค่ะ ว้ายต้นใหญ่แล้ว ปีนี้ได้กินกวางตุ้ง กวางตุ้งหรือเปล่า กวางตุ้งผักกาด โอ้ยมันชื่ออะไรเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ นี่ค่ะ กวางตุ้งใช่ไหมคะทุกคน เออ ที่จริงนะสามีเขาก็จะวางระบบน้ำให้นะคะ ไม่ต้องมันรดบ่อยๆ ทั้งดอกไม้ทั้งผัก แต่ว่ากบไม่ชอบ กบชอบแบบนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนกับว่าเราได้รดน้ำให้เขาแล้วก็ได้ดูการเจริญเติบโต แล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากลำบากอะไรเนาะ แค่ลากสายยางมาแล้วก็มาฉีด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  มีความสุขมากกว่าค่ะ ทำแบบนี้ละค่ะ ชอบค่ะ นึกถึงเวลาอยู่ประเทศไทยด้วย รดน้ำผักทุกเช้าทุกเย็น โอ้ย สวยจังเลย ผักแคลก็สวย พริกปาปริก้าค่ะ มีอยู่ห้าหกกระถาง ตรงนี้วางไว้ห้า แล้วก็อีกกระถางหนึ่งอยู่ไกลๆนู่น วางตามเอ่อแสงแดดค่ะ เวลาที่มีแสงแดดกบก็มาย้ายให้เขาเจอแดด เขาก็โตเหมือนกันนะคะ โตกว่าพริกของไทยด้วยค่ะ ปีแรกค่ะ ทุกคนที่กบเอ่อปลูกผักปลูกพริกปาปริก้า เออ เอามากินแล้วมันอร่อยมันหวานกบก็เลยลองปลูกดูค่ะ ผักแคลสีม่วง เย้โตแล้ว เนี่ย ถ้าเอาแบบนี้ไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยดีนะคะ เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะต้องนึกเมนูแล้ว ไอ้ที่เห็นเป็นหลอดๆนี่คือกาแฟนะคะ หลอดกาแฟเก่าเอามาไล่แมลงค่ะ ปีที่สองแล้วก็ยังมีกาแฟติดค้างอยู่เยอะเลย อันนี้ก็จะฉีดให้พื้นรอบๆเขาแบบ มีน้ำชุ่มฉ่ำตลอด แล้วก็จะเติมน้ำไว้ตรงนี้ โอ้ย ไอ้นี่ก็ ตัวอะไรไม่รู้มากิน เดี๋ยวจะหาต้นอะไรมา เดี๋ยวจะไปย้ายต้นพริกมาปลูกตรงนี้เลย ต้นหนึ่งเนาะ ไม่มีผักแล้วอะ โอ้ยเก็บน่าเก็บกินได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเอาต้นใหญ่หรอก มันไม่ใช่ต้นบรอกโคลี่ ผักแคลเดี๋ยววันหลังทำเมนูผักแคลค่ะทุกคน ผัดน้ำมันหอยเนาะ ต้นเขียวๆนี่ที่เกิดข้างกันนี่ต้นมันฝรั่งค่ะ กบก็ไม่รู้มันมาจากไหนหรือมาจาก เอ่อส่วนข้างๆก็ไม่รู้ค่ะ มันฝรั่งก็เลยทิ้งไว้ อืม ทิ้งไว้อวบๆเลยอ้าสวยมากค่ะทุกคน โตเร็วมาก ต้นไทม์ออกดอกแล้วค่ะ แก่แล้วค่ะต้นนี้ ออกดอกแล้ว ป่าโรสแมรี่ค่ะ <laughs> ปีนี้ต้นสูงแล้วไม่ต้องก้มเก็บ แล้วก็ป่า เอ่อสะระแหน่ค่ะทุกคนสูงมาก สูงมากๆ กับเอ่อ มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ของฝรั่ง ต้นใหญ่ด้วยค่ะ กบจะทิ้งน้ำไปเลย ทิ้ง กบทิ้งน้ำไปแล้วนะคะ กบจะให้ทุกคนดูว่าเขาสูงขนาดไหนคะทุกคน นี่ ดู <laughs> กี่คืบเนี่ย ประมาณไม้บรรทัดกว่าๆเลยค่ะ สูงมากเลย ไม่รู้จะทำเมนูอะไรแล้ว ลาบแล้วลาบอีกให้คุณสามีค่ะ ดู สูงมาก ปล่อยน้ำทิ้งไว้ โอ้ย ปีที่แล้วค่ะ จนถึงปีนี้ สะระแหน่สามารถปลูกไว้นอกบ้านได้เลย หิมงหิมะเนี่ยเขาไม่ตายค่ะ เขาก็จะเกิดใหม่แบบนี้ค่ะ ดีมาก ไม่ต้องซื้อค่ะ ไม่ต้องซื้อ มาแปลงใหญ่ค่ะ แปลงสุดท้ายก็ยังเป็นแปลงมะเขือเทศของเรานะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ เขาเขียวแล้วนะ คลิปที่แล้วเขายังเหลืองๆอยู่เลยค่ะ คลิปนี้เขียวทุกต้น แล้วไอ้ต้นที่เป็นเมล็ดเล็กๆเนี่ย โตกันหมดแล้วค่ะเนี่ย โตกันหมดแล้ว เป็นมะเขือเทศ <laughs> กบจะทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ กบจะให้ตรงนี้เป็นป่ามะเขือเทศค่ะทุกคน นี่ เขียวแล้วนะคะเนี่ย ดูสิ ใบอวบ ออกดอกแล้ว เขียวทุกต้นแล้วค่ะ มุมพระพุทธรูปของเราค่ะ เติมน้ำให้กับต้นไม้หน่อย เฟิร์น อันนี้เฟิร์น นี่เราเอาใช้ระบบน้ำเบาๆ ให้ดูวิวสวยๆค่ะ มาดูดอกไม้แสนสวยของเรา เสร็จแล้ว ฟังเสียงน้ำตกค่ะทุกคน สามีมาเติมน้ำให้ใหม่อีกแล้ว ต้นไฮเดรนเยียปีนี้ค่ะ ดูดอก ดอกแน่นค่ะปีนี้ สาม สามกอเลยค่ะ สามสีเลย แล้วก็ดูกุหลาบของเราค่ะ ดอกออกแข่งกันเยอะเลย กำลังเลื้อยขึ้น สวยสวยสวย วันนี้แดดจะดีมากค่ะ แดดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาค่ะ คุณหมอมาบ้านนะคะ วันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ วันนี้ก็จะอ่านหนังสือเพราะว่าเดี๋ยวจะไปสอบค่ะ เสร็จแล้วรดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งผักแล้วก็ต้นไม้ วันนี้กบก็จะมีงานช่วงเช้าแค่นี้ค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีกอันนึงก็คือเดี๋ยวกบจะไปทำระบบน้ำค่ะ ระบบน้ำหยดให้กับต้นไม้ของกบนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ